สวัสดีครับคุณต๊อบ ก็ให้ดูชมบรรยากาศนะ ต่างประเทศ คอนเซ็ปต์ผมก็คือประมาณสักยี่สิบนาทีนะยี่สิบนาทีระหว่างเดินทางทำงานนะ ก็ จะเป็น ถ่ายทอดความสวยงาม ถนนหนทางในต่างประเทศนะครับ อันนี้คือที่ประเทศอเมริกานะครับ อยู่ในรัฐใน state ฟลอริดา ยู เอส เอ นะครับ วันนี้ท้องฟ้าสีสวยนะสีฟ้า หลังจากฝนตกมาหลายวันนะ ก็เป็นคอนเซ็ปต์ driving and listening นะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายกัน ในตอนกลางคืนปกติผมจะนอนคืนก็จะประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนะฮะ ถ้าเป็นเมืองไทยก็อยู่ที่ประมาณ สิบ สิบเอ็ดโมงนะสิบ สิบเอ็ดโมง เช้านะครับจนถึงประมาณบ่ายโมง เพราะว่าหลายๆเพื่อนหลายๆคนก็ ใช้เวลานี้กันอยู่ก็ต้องแบ่งๆกัน ส่วนในเสาร์อาทิตย์ผมอาจจะยิงยาวจากสิบเอ็ดโมงไปก็ บางทีก็ตีสี่ตีห้าเลยนะถ้าผมเป็นของผมนะถ้าเป็นของไทยก็ ช่วงสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงไปจนถึงประมาณห้าหกโมงเย็นเลยบางทีบางครั้งเป็นอย่างนั้นเสาร์อาทิตย์ประมาณนั้น วันธรรมดาก็ แบ่งให้เพื่อนๆด้วย ก็อยู่ที่ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงประมาณนี้นะ ก็จะมีต่อหลายบ้านแล้วก็แบ่งๆกัน ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักทายเพื่อนกัน ท้องฟ้าสีสวยครับอเมริกาเขาก็อากาศแจ่มใส ท้องฟ้าก็จะเคลียร์นะ เดี๋ยวช่วงขึ้นเนินสะพานจะเห็น กว้างๆหน่อย เส้นทางนี้ผมก็จะใช้ประจำทุกวันนะทุกวัน ด้านซ้ายก็จะเป็น park ใหญ่นะครับพอดีโชคดีที่อยู่ใกล้ๆ park ก็จะมีอะไรเยอะแยะไปหมด ข้างในมีกิจกรรมมีสถานที่ ออกกำลังกายนู่นนี่นั่นมีสนามกอล์ฟมีทุกอย่างอย่างนี้นะ คนที่นี่ก็จะมาพักผ่อนที่นี่เสาร์อาทิตย์กันเยอะๆหลายเดือนที่ผ่านมาก็เงียบเหงาไปหน่อยเพราะว่าเขาปิดห้ามเข้าเนื่องจากว่ามีวิกฤตเชื้อโรค ปัจจุบันก็เปิดแล้วนะเปิดแล้วแต่ยัง limit อยู่บ้าง อันนี้ก็เป็น StreamYard เหมือนกันนะเป็น StreamYard เจ็ด เค แบบ แต่ว่าใช้เป็น กล้อง back นะ จริงแล้ว ก็ถ่ายทอดออกมาได้สวยงามอยู่ แต่ว่าเนื่องจากว่า ขายึดขายึดกล้องปกติก็ จะซัก อยู่ที่กระจกนะแต่ว่าปัจจุบันมัน ยังไม่มีตัวใหม่นะก็เลยใช้เป็นตัวหนีบจับ จากกระจกมองหลัง แต่ก็สามารถถ่ายทอดได้ระดับหนึ่งนะแต่ว่าจะมีพื้นดำๆอยู่ด้านล่างนิดนึงแต่ว่าก็ถือว่าโอเค ผมเป็นคนชอบถ่ายภาพเพราะฉะนั้น ผมก็ไปไหนผมก็จะถ่ายอย่างนี้อยู่ตลอด มีคนดูหรือไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรแต่ถือว่า อย่างน้อยๆก็สักครั้งหนึ่งถ้าได้มีคนดูอย่างน้อยหนึ่งคนนะอย่างคราวนี้ก็คุณอโพก็มาเป็นเพื่อน ก็ถือว่าขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ถนนหนทางในอเมริกาก็ยังค่อนข้างสวยนะ แต่ยังมีเกิดวิกฤตตอนนี้คนใช้รถถนนก็เลยน้อยลง มันก็ ทำให้รู้สึกว่าเออปลอดโปร่งและโล่งนะไม่ได้ติดเหมือนกรุงเทพ ในเมืองใหญ่ๆบ้านเรานะ แต่ว่าถ้าเมืองใหญ่ๆจริงๆ อย่างนครนิวยอร์กอย่าง ลอสแอนเจลิสก็ รถหนาแน่นเหมือนกันนะแต่เผอิญผมอยู่ใน เขตที่ไม่ค่อย <laughs> มีคนเท่าไหร่ ก็เลยรู้สึกสบายๆนะ ชื่อ ชื่อเล่นว่ายังไงนะครับ หมายถึงชื่อชื่อเล่นหมายถึงว่าเวลาเรียกชื่อ ชื่อ Oppo เหรอ ใช่หรือเปล่า อ่านถูกหรือเปล่าขอโทษด้วยนะขอประทานโทษนะครับถ้าอ่าน ผมผมก็ตามชื่อเวลาผมเขียนนะผมเขียนนะแต่หลายๆคนจะอ่านผมนัด คือนัดเป็นภาษาไทยโอเคแต่ว่าภาษาอังกฤษที่อเมริกานี่ก็ไม่ไม่นิยมนะมันเป็นคำไม่ค่อยสุภาพคำว่านัด ผมก็เลยเวลาไม่ฝรั่งฝรั่งเขาอ่านเขาก็อ่านคำว่าอ่านเป็นออกเสียงนี้ ออกเสียงอยู่ใน ในลำคอลึกๆนะมันก็เลยถ้าเป็นภาษาไทยก็แนทง่ายๆอันนี้คือปกติมันต้องสระแอนอนหนูไม่แต่เอ่อไม่จะคูแล้วก็เลขแปด แต่ปรากฏว่า เวลาหาใน เวลาเราเปิดหามันค่อนข้างยาก ผมก็เลยใช้คำเป็นสระแอนอนหนู นะเราทหารจะได้ง่ายๆจะได้จำง่ายๆ ก็ให้เหมือนสากลหน่อย คือถ้าเรามีสัญลักษณ์อะไรอยู่ด้านบนมันก็ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะ searching ยาก แต่ว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่เวลาเห็นคำว่า แนท ก็จะเรียกว่านัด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 หมด คือชื่อที่เมืองไทยผมชื่อนัด แต่ว่าพออยู่เมืองนอกมันใช้คำนี้ไม่ได้ โดยเฉพาะในอเมริกา ถ้าเป็นทางทางยุโรปไม่เป็นไร แต่อเมริกาเขาไม่ คำนี้เป็นคำเป็นคำคล้ายๆคำว่ากันเขาไม่ค่อยสุภาพประมาณ แต่แล้วก็ผมลืม คุณจินดาพรใช่ไหม อ่า เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ก็เคยทักอยู่บ่อยๆนะฮะ ในในห้องประเกตเนาะ ผมก็ลืมประเกตก็บอกหลายทีแล้วแหละ ก็คือพี่จินดาพร โอเคครับ แต่ทำไมต้องมี เอ สิบสอง หมายความว่าอะไร <laughs> หรือว่ามีหลายมีมีหลายช่องเสริม เพราะผมจำได้ชื่อเต็มก็คือจินดาพร ผมสงสัยรถคันนี้เราเร่งดูว่าคือรถอะไร เหมือนเป็นรถปูน แต่ก็มีอะไรย่างๆอยู่ ตอนแรกผมนึกว่านึกนึกว่าไปคล้ายๆเจ็ตสกีเห็นมีท่อสองท่ออยู่ข้างหลัง ก็เลยอยากจะดูว่าคืออะไร เหมือนจะเป็นเจ็ตสกีแล้วแบบเป็นที่ลากอะไรทุกอย่าง ปรากฏว่าเป็นเป็นที่โม้ปูน ก็แปลกอยู่ สวัสดีครับคุณแซนดี้ อ่าสวัสดีครับ พี่แอนนานะครับ ยินดีที่ได้รู้จักเข้ามาทักทายนะครับ ก็ถ่ายทอดสัก <laughs> ไม่กี่นาทีนะก่อนถึงที่ทำงานเป็นประจำฟังฟังเล็กน้อยพอดีมีคน มีเพื่อนๆเข้ามาก็จะเปิดก็ได้พูดคุย ถ้าไม่มีผมก็เหมือนก็ฟังเพลงก็เป็นคอนเซ็ปต์คือได้ driving and listening ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็คือช่องเดียวกับ เป๋าตังใช่ไหมฮะที่ Oppo หรือที่จินดาพรก็คืออันเดียวกัน แต่ว่าเป็นหลายบ้านใช่ไหมครับ เพื่อนนายก็ทักทูทักทายครูแซนดี้นะครับ ใครสนใจเรื่อง เรื่องของ อ่า เกี่ยวกับธรรมะนะฮะก็ติดตามครูแซนดี้นะครับ แซนดี้เก่งเรื่องเรื่องในการโปรแกรมจิตเรื่อง การ สร้างแรงดึงดูด เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องลักษณะของการโปรแกรมจิตเพื่อให้ ให้มีแรงดึงดูดในการดึงดูดเงินดึงดูดอะไรอย่างนี้ก็ ก็ยังฟังอยู่หลายๆครั้งนะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับใครสนใจก็ ทำให้จิตใจสงบด้วยนะฮะมีหลายหลายหลายก็จะมี บทสวดมนต์นู่นนี่นั่นก็ลอง ติดตามครูแซนดี้ได้นะครับ เสียงครูแซนดี้ก็เพราะมากเนี่ยรอให้ครูแซนดี้ร้องเพลงยังไม่ได้ร้อง ผมฟังแล้วผมก็เพลิน เหตุผลหนึ่งที่คนตามครูแซนดี้เยอะๆเพราะเสียงครูแซนดี้ เหตุผลที่มีความอ่อนนุ่ม เวลาฟังถ้าหลับตาแล้วจะมันจะลึกลงไปในหัวใจนะจะลึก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 ลงไป จะอ่อนหวาน มันจะอ่อนหวานแต่มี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 จุดที่ดึงดูด ให้ให้ให้ติดตามนะ แม่รถแรงสีสุขใจก็ด้วย รัดรัด รัด รัดชาร์เจอร์ ถึงแล้ว แล้วหลบกล้องไปทางนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะลองกลับกล้องดูตรงนี้ว่ามันได้ไหมปกติระหว่างทำเนี่ยเข้าใจว่าได้ อ่าเป็น setting camera แล้วก็ face face front เมื่อกี้คือ face back นี่ก็เป็น face front อาจจะเห็นกันแล้วเนาะ อ่าสวัสดีครับทุกท่านนะครับขอบขอบคุณขอบคุณที่มาทักทายกันก็ใช้เวลาแค่สิบกว่านาทีนะแล้วเวลา stream ปกติก็ มันก็คือว่ามีโอกาสตรงไหนตรงไหนที่หยอดลงไปได้ก็หยอดลงไปใช่ไหมขอบคุณ อ่าพี่จินดาพรนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะยังงงนะพี่โอโป้ก็คือคนเดียวกันจินดาพรแล้วก็พี่จินดาพรและชื่อจินดาพรช่องใหญ่จะเป็นชื่อนั้นแล้วก็ชื่อพี่เป่าตังนะ น่าจะเป็นคนเดียวกันแล้วก็ครูแซนดี้นะครับ ครูแซนดี้นะครับแล้วก็พี่แอนนานะครับ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะครับ เลิฟสามไปแล้วครับพี่แนทขอบคุณครับ แล้วถ้าดูไม่ผิดก็น่าจะเป็นหัวใจบวกๆนะ <laughs> ใช่ไหมเพราะ ว่าในกล้องมันจะไม่เห็นในกล้องมันจะไม่เห็นเห็นแค่ว่าเป็นตัว ขอบคุณที่เข้ามาทักทายเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วมีโอกาสก็เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับดูแลตัวเองนะครับสำคัญที่สุดเพื่อนฝูงคนรอบข้างนะครับเน้นย้ำบุพการีถ้ายังอยู่กับท่านถ้ายัง ท่านยังมีชีวิตอยู่แบบนี้นะของผมเนี่ยคือเสียเสียดายไปนิดนึงที่ท่านท่านไม่อยู่นะแต่ว่าคนที่ยัง ที่ยังที่ที่คุณพ่อคุณแม่ยังอยู่หรือบุพการียังอยู่นะไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าตายายก็แล้วแต่ ก็นึกถึงท่านบ้างนะแล้วกอดท่านบ้างหอมท่านบ้างถ้าอยู่ห่างๆก็ คุยกับท่านบ้างนะโทรหาถึงท่านบ้างสอบถามทุกสุขอย่าให้ท่านรู้สึกว่าท่านเหงา ที่ผ่านมาผมประสบได้เพราะว่าเนื่องจากว่า อย่างที่ผมทำงานอยู่ในร้านอาหารเนี่ยลูกค้ามาก็บ่นเสมอว่าลูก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 สาวลูกชายหายไปเลยนะไม่ไม่ได้กลับมาไม่ได้โทรไม่ได้อะไรเลยเพราะเนื่องจากว่ามันก็มีปัญหาเรื่องการ รักษาช่องว่างระหว่างสังคมคือ social distancing ก็ไม่อยากที่จะพบปะกันนะแม้กระทั่งพ่อแม่นี่สังคมฝรั่งมันเสียอยู่อย่างหนึ่งอย่างอื่นพอได้นะแต่ ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวเขา ให้ติดลบนะของทางไม่ว่าจะประเทศไหนไม่รู้แต่อเมริกาเนี่ยผมให้ค่อนข้างลบเพราะเนื่องจากว่าเขาจะไม่ค่อยใส่ใจกับเรื่อง พ่อแม่หรือว่าบุพการีเท่าไหร่แต่คนของคนไทยเนี่ยคือโชคดีที่สุดแล้วเนี่ยเราได้ตรงนี้มาอยู่ในในหัวใจเพราะนั้นคือตรงเนี้ยสำคัญนะรักษาตรงนี้ไว้นะทุกคนก็ช่วยกันมีพ่อมีแม่ กอดท่านหอมท่านให้ท่านมีความรู้สึกว่าท่านยังอยู่กับเราตลอดไปนะครับ แล้วก็แบ่งปันนะแบ่งปันกับเพื่อนฝูงคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็น คนรอบๆข้างหรือว่าในครอบครัวหรืออะไรผมใช้คำว่ารอบข้าง มีอะไรถ้าแบ่งปันเหลือเฟือถ้าเรามีมากเกินไปแล้วก็แบ่งๆไปนะดีกว่าเราทิ้งเราขว้างอาหารถ้าเรามีเหลือเยอะบางทีเราทำมาดุนเยอะแล้วก็แบ่งปัน นะแต่ว่าอยู่บนพื้นฐานของความสุขที่คนมีนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินหรือว่าต้องทำอะไรให้มันดูเวอร์วังอลังการนะแค่ว่าเราปลอดภัยแล้วเราเราสบายใจกับสิ่งที่เราทำนะครับก็จะเป็นกุศลอย่างแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับผม Nat Kitsuwan ไลฟ์ from US วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่เป็นเกียรติเข้ามาในไลฟ์ผมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้า สวัสดีครับ